แรงเยอะแรงเยอะ
ไหม วันนี้เธอล้มลุกคลุกคลานนะวันนี้ ก็คือไม้เหลือไม้เดียวแล้วนะตอนนี้ที่เหลือในชีวิตเหลือไม้เดียวแล้วก็ที่เหลือ
ซื้อเลยต้องซื้อแล้ว
ขึ้นเอ็นไม่ได้เพราะมันมันหัก
ใช่ใช่ใช่
มันแตก
ต้องซื้อแล้ว
เอาแบบธรรมดาพี่แบบเอ็นตอนนั้นพี่เสียใจไม่สปอนมาไม้ติดตัวแค่นี้ได้ละสองพันสาม ไม้แบบแบบไม่เกินสองพัน เอาแบบที่ไม่เกินสองพันนี้ไหมครับแบบดีดีดีเนี่ยไม่เกินสอง
เฮ้ย
ไอ้นี่ไงเมื่อก่อนไฟไดมอนด์อ่ะเคสอ่ะ นุ่มเลย
ใช่ไหมก็ดีประมาณนั้นแหละ
นุ่มเลยพี่ไฟไดมอนด์ พันเก้า
ประมาณนั้นแหละ
หักไม่ต้องกลัวไอ้ด้วย
ใช่นั่นแหละเพราะพี่เอสแบบเหมือนกับเคยแบบไม้ดีๆเมื่อก่อนมันโอเคใช่ไหม
ได้
ใช่ไหมดีแล้วแบบมันหัก เสียใจแบบไม่ออกเลย ใช่ใช่แล้วมันแบบ ไม่ไม่แพง
ไหนวะ พลิกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไดมอนด์เป็นไงบ้างอะฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ถามพี่ว่า เหตุใจไหมต้อง
เหมือนป๊อก
ใช่
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเกม แดงกระด้าง ที่โหว่า
ก็หนักรู้สึกว่าถึงตัวไม่ มันก็หลอกมันก็เป็นเรื่องที่ เด้งดี
ไปด่าเลย เฮ้ยไหมคุมสามด้วยนะ คุมที่สามด้วยนะ อ้ามเดี๋ยวขอช่วยป้าแตงสักเกมนะ
หน้าแต่ง
ชินกับไอซ์
ถึงนั้นไหมถึงนั้น
สุดยอดมากพี่ตุ้ง
เดียวนิดเดียวได้เหงื่อได้เหงื่อ
อันเนี้ย แทงขึ้นมัน
รู้สึกใจไม่ดีเลยไปเล่นกับแม่ง
มือนี่สั้น ไม้ก็ดี
แต่ว่าเอ็นมันก็น่าเป็นหรอวะ
เลยนะนานเลย ยังใช่ไหม
เท่าไหร่นะนี้ ไม่เข้ามือ ไม่ได้มือไม่เข้ามือ
ไม่ตอบเร็วจัง มือนี่อะไรอ่ะ มิซูโน่
อะไร
ไม่ได้เลยอ่ะเหมาะกับเราเลยอ่ะ
มอเทียส มอเทียส
เรียกนักข่าว
มอเทียส
อะไรล่ะ โอ้นี่รายการซื้อขายของพี่จบไปแล้วนะ
ไม่เหรอ
ซื้อแล้วเมื่อกี้สองพัน
ใครซื้อ
พี่นิดนะ
เอาเหรอ
ขาย
ตรงนี้ต้องเก็บภาษีแล้วเนี่ย
พอชักออกมาเนี่ยราคาได้เนี่ยต้องต้องได้เลย
เชื่อผมเถอะใครที่ไม่ได้ใช้
มันเจ็ด จากไป
พี่มีมือสองมือพี่มีไม่รู้กี่
แล้วแล้วขายที่นี่ต้องขายให้ถูกนะเพราะว่าขายข้างนอกเราขายแพง
ทำอะไร
ขายแพงกว่าที่นี่ก็คือแต่ยังถูก
ไม้ไม่เป็นรอยเลยอ่ะมันจะมาเป็นรอยที่เราเนี่ย ไม่ใกล้
แต่ของเราที่ขายกันเนี่ยไม่แพงนะ ราคาพันห้า
แล้วไม้เหลือไม้เดียวแล้วตอนนี้ทั้งหมด
ได้คนซื้อคนขาย
หนึ่งไม้ ว่าไม้อื่นนั่นคือมันมันมัน
เอาไปสองอันเนาะ
มันแตก
ใช่ไหมนี่
ราคาตั้งสองพันห้า ลดห้าร้อย
เอาแข็งๆตีได้
อยากลองอยากลองไอ้นั่นเพลย์ได้ไหมครับแอสตอกเพลย์เผื่อไปซื้อ
ขายมาแล้ววันก่อนก็ขายเนี่ยกามิน
เท่าไหร่นะ
สามนาทีจนมี
โอ้นี่แหละราคาประมาณนี้แหละ
พี่เขาวิดีโอคอลบอกได้
ยี่สิบสอง
พี่เริ่ม
เหลืออยู่ไม้เดียวแล้ว
พี่ซื้ออะไร
พี่เหรียญขึ้นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ได้ ราคานี้
วันนี้เนาะ เอาเข้ามือไหม
เผื่อจะไปซื้อ
เข้าสีเขียว แล้วเหลืองกับไอ้เนี้ย
ไม่ได้แล้ว
เป็นว่าขึ้นได้เลขเจ็ด ขึ้นต้นได้เลขเจ็ด
เจ็ดร้อย
โอ้เจ็ด
ไม่ปล่อยบ้างเหรอพี่ ไม่ปล่อยบ้างเหรอ
อุ้ยมีใครเอา
ตามหาอยู่นะทำเล่นไป
ไม่แข่งจริง ไม่แข่งจริง
อันนี้เหรอ
มิซูโน่ นี่โอเคที่ตีแล้วตีดีแต่ว่าแต่
นี่ของใครอ่ะของใคร
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดเลย
ของใครอ่ะ
ก็เอาไปเลยครับเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ซี พี มันจะแบบพอดีมือพี่อีทเลย
ไปซื้อพี่อาจจะนะพี่เนี่ยพอดีพี่
ตามไม่จัดเหรอเนี่ยเนี่ยเพียบเลย
โทษโทษโทษยังไม่ตาย
ยังไม่ขายเลยพี่
ไม่ได้ไม่ได้
อืมผมไม่ผมต้อง
ตอนนี้รายได้เดือนหกร้อย เล่นไม้แพ้ก็จะซื้ออันละแปดร้อยตีแล้วไม้ตี
รายได้ผู้สูงอายุเนี่ย
รายได้ผู้สูงอายุนะ
มีอยู่มีอยู่อันละห้าร้อยอ่ะแต่เมื่อก่อนซื้อมาทีสองใบอ่ะ
เออ
ไม่พอดีไม้มันขึ้นเอ็นไม่ได้แล้วเพราะมันแตกมีสองไม้มันเอาไปยึดเอ็นแล้วก่อนเขาไม่ขึ้นให้ ให้สามไม้ใช่ไหมแล้วมันแตกนี้ไปสองไม้
งานการก็ไม่มีทำเงินเดือนมีเงินเดือนเดือนละหกร้อยแล้ว
ตัวนี้อะไรมันจะ
เดี๋ยวเหลืองไปเดี๋ยวมันขึ้นเอ็น
ก็เลยไม่ขึ้นเลย ก็เลยเหลือไม้เดียว แล้วเอ็นขาด
เดี๋ยวตีเป็นแล้วเดี๋ยว
หกร้อยนี่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ตีกวนแล้วเดี๋ยวค่อยถอยไม้ใหม่
งวดละร้อย
อันนี้ไม้ไม้ฝึก
สามร้อยยี่สิบนี่หายเหลือสองร้อยกว่าบาทเอง
ไม้ฝึกไม้ฝึก
พี่ตุ้มนี่
อันนี้เอ็น
แล้วก็พี่เหรียญเขาจะได้ฝึก
ใช่
ลูกยิงลูกอะไรเนี่ยเพราะว่าเขายิงเยอะแล้วก็ยิงสี่มุมนะเวลาเขาเล่นเนี่ย
ใช่ ก่อนหน้านี้ผมจะ
อ่ะ
จะให้พี่เหรียญป้อนตีแต่ช่วงนี้พอลงทัวร์นาเมนต์บ่อยนี่ผมจะบีบแล้ว
ใช่ อ่าใช่
คือพี่ต้องพี่ต้องเอื้อมตีแล้ว
ใช่ใช่
เพราะวันนี้พี่เห็นไหมว่าลูกจะไม่ป้อนตัวเองลูกจะเอื้อมให้พี่ตีนั่นเองเพราะว่าผมเห็นไปลง
อ่า ให้ให้เรียกอะไรกักให้กักพอเอื้อมเอื้อมหลังเนี่ยนะมากักพี่เป็นเป็นลูกครึ่ง
แล้วผมเห็น ไปลง
แล้วก็ครึ่งครึ่งก็ก็ตั้งใจไง
ทัวร์นาเมนต์กันบ่อยฉะนั้นต้องเจอลูกแบบ
ไม่รู้เลยว่าเอ็นยังไงอะไร
ใช่
แบบเนี้ย
มี soft medium hard
ถูกแล้วถูกแล้วพี่โต้ง มาเจอบ่อยๆจะได้แบบต้องรู้ว่าต้องดัก
แข็งกลางแข็งกลางนุ่ม
อ่าต้องแก้ยังไง
พี่พี่เหรียญเนี่ยต้องยืนเป็นตัววีตีตัววีห้ามเอื้อมเพราะเอื้อมเนี่ยใช่ไหมเพราะพี่ยืนลง
ไปไปมานี่มัน ไม้คนละสีคนละสี
พอลงปั๊บเป็นกักกัก
เพราะก่อนหน้านี้ผมจะตีตีใส่
เอ็น มีซ้ำแดงแดงซ้ำ
ใช่
พี่ตีพี่ตี
เอ็นก็ไม่ซ้ำ
แต่นี่ผมเห็นลงทัวร์นาเมนต์บ่อยมันต้องเจอลูกลูกแก้แล้ว
เพราะพี่ต้องรู้ไหมพอไปเจออาวุธของเขาเนี่ยเขาจะเป็นอยู่สไตล์เนี้ยเพราะว่าเขาเห็นช่อง
อ่าใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เขาจะกัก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 
เราจะตีอย่างนี้แหละอย่างนี้
เนี่ยสไตล์คล้ายๆอย่างเนี้ย ทีเนี้ยพอกักกักเนี่ยออกลูกเสียบพอเอื้อมตีเนี่ยหลวมพอหลวมปั๊บเขาเลือกลง
แล้วทีนี้ทีนี้เราจะได้แก้แต่ตรงนี้ก่อนเลย
ถูก แก้ตั้งแต่การเสิร์ฟแก้ตั้งแต่การรับเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
พี่พี่เป็นติด
เพราะก่อนหน้านี้ผมจะตีป้อนให้ นี่ผมเห็นพี่ไปลงทัวร์นาเมนต์กันบ่อย
ไม่แต่พี่เหรียญเขาเล่นดีขึ้นมาเยอะแล้ว เร็ว ก็แก้อีกนิดหน่อยแก้แก้ให้เป็นตัววีอ่ะ
นี่จะไม่ปล่อยนะไม้เนี้ย
แก้ให้เป็นตัววี ใช่ไหม
พันกว่าเนี่ย
คือคือพี่เหรียญจะเกี่ยวได้ในกรณีที่พี่หลุด
จะไม่ปล่อยเลย
อ่า
ใช่ไหมแต่ช่วยได้อย่างเดียวคือพี่หลุดแต่ถ้าพี่ยังไม่หลุดเนี่ยพี่ลงอยู่แล้ว
อ่ามาคุมอยู่
อ่าคุมอยู่เนี่ย
ไปซื้อแต่ไปที่นู่นไป
ฉะนั้น ให้ให้ปล่อยสักเพราะว่าถ้าพี่ อยู่เนี่ยพี่ยืนเนี่ยพี่ตีปุ๊บจะแน่นกว่า
คุมพื้นที่ได้แล้วก็
อ่าแล้วก็ speed เราจะดี
ทิศทางทิศทางการคุมเกม
ได้ด้วย
อืม
แล้วเราดูพื้นที่ว่างได้
ใช่
การคุมเกมจะดีกว่า
ใช่
พอยซื้อรองเท้า
แต่ว่าเนี่ยพี่โต้งตั้งใจไงให้กัก
ซื้อรองเท้า
พอกักเนี่ยมันเป็นไปตามแผนพี่โต้งใช่ไหม
วิ่งไปห้าพันแปด ซื้อพอย
ครึ่งครึ่งพอครึ่งครึ่งปั๊บลูกรวมพอพี่เหรียญหยอดพี่โต้งก็เลือก
พอยมีอยู่หกพันกว่า หมดเลยเหลือ ลดไปแบบลดไปเยอะเลยอะ
พี่พี่ให้พี่วิ่งแล้วทีนี้
อ่าใช่ทีนี้เราก็จะเป็นลูกแก้
มีที่บ้านหนึ่งเป็นหก
เพราะวันนี้พี่เจอลูกแก้วเลยไม่
ใช่เนี่ยก็ไปร่วมกัน
ไม่มี ไม่มีลูกที่ว่า
ตีสบาย
เคย
ใช่ไหมพอมาปั๊บ
ตั้งแต่เคยซื้อ
จริงๆอ่ะลูก
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ลูกแบ็ค
ลองไป
ครอสพี่โต้งอ่ะพี่เหรียญต้องหยุดนะเพราะมันมา
แต่ลดราคามาเหลือเก้าจุดเก้า ไปเสร็จปั๊บไม่มีใส่
ไม่ แล้วมันมา
ใส่เล็กแล้วแบบเหมือนยืด
สามสี่ห้าลูกนะต้องอ่านได้แล้วว่า
ใส่ไม่สบาย
อ่า
แล้วโปรพี่เหรียญด้วย
แล้วผมไม่เปลี่ยนตามเลยนะผมตีทางเดิมอยู่ตลอด
อ่า ให้พี่เหรียญได้เล่นไง
เพื่อ เพื่อให้เห็นไง
ตายแล้ว
เปลี่ยนเขาได้
แล้วมัน
ใช่
เปลี่ยนเขาได้ เพราะลูกไม่ได้เปลี่ยนทิศ
ทำดีกว่า
แต่ว่าพี่เหรียญเนี่ยเพราะว่า พี่เนี่ยต้องให้พี่เหรียญเปิดขาเพราะถ้าเปิดขาเนี่ยตีได้หมด
สุดท้ายก็ ซื้อแล้วก็ใช้ได้มาแค่นี้
โกอ่ะแต่พี่เหรียญไปหุบขาพอหุบขาปุ๊บเรียบร้อยเลย
เพราะว่า
เอื้อมไม่เอื้อมไม่ได้เพราะขาขวาไปอยู่หน้าอยู่
อ่าใช่ครับตำแหน่งการยืนมันจะผิดอยู่
อ่านั่นที่เลยเราบอกให้ให้พี่เหรียญแก้เรื่องการเปิดขา
มาดูก่อนดีกว่าว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ ในใน
ถ้าเปิดขาเมื่อไหร่กว่าครอสลูกหยอดได้หมดก็เปิดขาอย่างเงี้ยพี่โต้งใช่ไหมหยอดได้
พอยืนผิดปั๊บ
แล้วก็ยืนอย่างเงี้ยมันมารวมนะพอยืนผิดเนี่ยมันมันเข้าลูกรวม
ยืนยืนผิดแล้วมันจะออกยาก
ได้ไหมครับ
ใช่
ไม่น่าอยู่
เนี่ยเก่ง
เคยรู้อะไรไม่รู้อะไรเล่นเนี่ย
นิดเดียวแล้วอย่างอื่นก็โอเคแล้ว
ตัวหนักอยู่นะ
ผมเห็นไปทัวร์นาเมนต์กันบ่อยเลยวันนี้ผมตีตีกักเลย
ประมาณ ประมาณสักกรัมสองกรัมนะ
ไม่ พี่ต้องตีอย่างเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวระดับภาคมันก็ไปอยู่สไตล์
ไม้เบาพี่ไม้เบา
เพราะเขาเล่นมานานเขา
เขาจะวางอย่างนี้เลยเพื่อจะ
เขาวางครึ่งๆแล้วเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาเสิร์ฟให้พี่เหรียญเนี่ยสี่มุม
เพื่อจะบีบ อ่าเพื่อจะบีบมุมเลย
อ่าเขาเสิร์ฟลูกแหลมพี่ต้องยังเดิมอย่างเดียวไงไอ้นู้นอ่ะมีแหลมด้วยแหลมเข้ามุมด้วย
อ่าไอ้กึ่งยิงอ่ะ
กึ่งยิงเลย แล้วเราเจอลูกเสิร์ฟไปสักสามแต้มห้าแต้มเนี่ยไปแล้ว
ไปด้วยพี่แก๊ส
ซ้อมไว้
ครับ
คู่นี้ไอ้ถ่ายยังอ่ะ